เอาอีกแล้ว ทุกมื้อตกมื้อคืน มื้อนี้มาตกมื้อเว็น อ้าว แรงๆ เลย อีสานแรงมาก <laughs> ฝนตกทุกวัน โอ้ย มื้อนี้วันที่ 13 เมษา 68 เด้อ โบ หุยเลหุย แรงมาก แบบแรงแบบสุดๆ อะ รอลูกเห็บลง บ่ฮ้อนบ่ลงอ่ะ ถ้าลูกเห็บอะ ถ้าฮ้อนอะอีลงอยู่ เอาละสิ เอาละสิ ลงมาดิ ลูกเห็บอะ หนาวๆ เลย เย็นสบายสบายอุรา ตายแล้ว น้ำนามีเต็ม สงสัยมะเขือตาย <laughs> บรรยากาศแถวบ้านจะบ่มีลม เพราะว่าภูเขานู่นล้อมรอบไปเบิด เรื่องพายุฤดูร้อนไม่มีกับหมู่ เพราะว่าหลังพิงเขาไว้ นี่ เม็ดโตๆ เลย อ้าว ไม่หรอก อ้าว ดู ฝนตก แต่ไฟบ่ดับ เบิ่งโทรทัศน์บ่ได้ ตอนนี้กำลังดูแบดชิงแชมป์เอเชียอยู่ ดูบ่ได้ เปิดมาบ่มีสัญญาณ เพราะดู สัญญาณทรูวิชั่นไม่มี มืดฟ้ามัวดิน ก็เลยบ่มีสัญญาณ น่าเลียอกเลียใจ ไม่น่าเลยฝน โอ้ นู่น นู่น ฮำอย่างแฮง หุยเลหุย เอาตุยเลตุย ตุยเลตุย เพราะว่าเธอคือดวงใจ อะไร ฝนตกนะ แรงๆ เลยเนี่ย ไม่ไหวนะแบบเนี้ย ตกหลายน้ำท่วมหล่มเก่าหล่มสัก <laughs> แต่คงบ่ท่วมเนี่ยหรอก